คลุกให้เขาเข้ากันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ โคโรเกะของกุ้งนะคะ ก้อนใหญ่เบ้อเร่อบารานะคะ อันนี้เราทำกินเองนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องของเพื่อนนะคะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับกุ้งค่ะ กับช่อง plara sai wasabi จ้า วันนี้นะคะ กุ้งมีเมนูอาหารญี่ปุ่นมาฝากอีกแล้วค่ะ ก็จะเป็นเมนูที่แม่บ้านญี่ปุ่นหลายๆคนก็ต้องเป็นที่รู้จักกันนะคะ นั่นก็คือโคโรเกะนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมนะคะ แล้วก็ว่าต้องใช้อะไรบ้างนะคะ ส่วนผสมแล้วก็เครื่องปรุงต่างๆนะคะ ว่าต้องใช้อะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ค่ะวันนี้ส่วนผสมที่ต้องใช้นะคะ ก็จะมีนะคะ มันฝรั่งค่ะ มันฝรั่งนะคะ ใช้ตามปริมาณที่ต้องการนะคะ ประมาณสัก สี่ถึงห้า หัวก็ได้นะคะ แต่วันนี้ของกุ้งก็คือมันฝรั่งกุ้งต้มมาแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ปอกเปลือกค่ะ เอาไปต้มให้สุกให้นิ่มนะคะ แล้วก็ปอกเปลือกแช่น้ำเย็นแล้วก็ปอกเปลือกออกนะคะ ต่อไปก็เป็นเนื้อหมูบดค่ะ ไข่ไก่นะคะ กะหล่ำปีนะคะ ซอยเล็กๆละเอียดแบบนี้นะคะ กุ้งก็ซอยล้างมาแล้วนะคะ เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เกล็ดขนมปังค่ะ แป้งอเนกประสงค์นะคะ น้ำมันพืชค่ะ ค่ะ ปรุงรสด้วยนะคะ น้ำมันหอยค่ะ เกลือค่ะ พริกไทยค่ะ กระเทียมนะคะ เพื่อนๆจะใช้กระเทียมสดก็ได้นะคะ อันนี้กุ้งใช้แบบสำเร็จรูปนะคะ โขลกให้ละเอียดนะคะ หรือสับ แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดมีเท่านี้นะคะ อัตราส่วนกุ้งแจ้งไว้ข้างล่างใต้คลิปให้ค่ะ ไปลงมือทำกันเลยค่ะ ค่ะก่อนอื่นเราต้มมันฝรั่งให้สุกแล้วนะคะ แล้วก็แช่ในน้ำเย็นนะคะ ปอกในน้ำเย็นแบบนี้นะคะ จะช่วยให้ปอกง่ายขึ้นนะคะค่ะหลังจากปอกเปลือกมันฝรั่งแล้วนะคะ เราก็ใช้ เราก็จะบดมันฝรั่งให้เขาละเอียดนะคะ ไม่ต้องถึงกับละเอียดมากก็ได้ค่ะ แล้วแต่ชอบนะคะ แต่ว่ากุ้งชอบให้เขามี เขาเรียกอะไรอะ ไม่ต้องถึงกับละเอียดมาก ให้เขามีความมี texture นิดๆนะคะ เนี่ยค่ะ กุ้งก็จะชอบประมาณนี้นะคะ เวลากัดหรือเวลากินก็ มันก็จะมีความเป็น มีความแบบว่าเป็นก้อนๆอยู่บ้างนะคะ แล้วแต่ชอบนะ แต่ถ้าคนชอบละเอียดเลยก็บดละเอียดเลยก็ได้ แต่ว่ากุ้ง กุ้งชอบประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ นะคะ ประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ ต่อไปขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะมาผัดนะคะ เนื้อหมูกับผักนะคะ ก็ติดไฟตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ จากนั้นก็ใส่เนื้อหมูลงไปค่ะ ตามด้วยกะหล่ำปีนะคะ เราจะปรุงรสด้วยเกลือค่ะ น้ำมันหอยค่ะ กระเทียมค่ะ พริกไทยดำค่ะ ผงปรุงรสค่ะ จากนั้นก็ผัดให้เข้ากันนะคะ ผัดให้สุกแล้วก็ให้เข้ากันค่ะ ค่ะ พอผัดเข้ากันดีแล้วก็สุกดีแล้วนะคะ เราก็ปิดแก๊สค่ะ เดี๋ยวจะพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ เดี๋ยวไปขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็มาถึงขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เอาหมูนะคะ เนื้อที่ผัดกับผักเมื่อกี้นะคะ เทรวมไปกับมันฝรั่งที่เราบดไว้นะคะ ค่ะ จากนั้นก็คลุกให้เขาเข้ากันค่ะ ค่ะ พอคลุกเข้ากันแบบนี้นะคะ เดี๋ยวไปขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นให้เราเตรียมไข่นะคะ ตีไข่ค่ะ ค่ะ พอตีไข่แล้วนะคะ เราก็จะเตรียมเกล็ดขนมปังค่ะ แล้วก็แป้งอเนกประสงค์ แป้งอเนกประสงค์นะคะ ค่ะ พอเราเตรียมไข่นะคะ แป้งอเนกประสงค์ แล้วก็เกล็ดขนมปังแล้วนะคะ แล้วก็มันฝรั่งที่เราคลุกเข้ากับเนื้อไว้แล้วนะคะ เราก็จะมาปั้นเป็นก้อนค่ะ ขนาดของก้อนก็ประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องใหญ่มากนะคะ แล้วก็จะคลุกเกล็ดขนมปังค่ะ จากนั้นเราก็จะคลุกชุบไข่นะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราจะคลุกเกล็ดขนมปังค่ะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนหมดนะคะ ได้ตามปริมาณที่เราต้องการค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราเราปั้นก้อนโคโรเกะนะคะ แล้วก็คลุกแป้ง คลุก คลุกไข่ แล้วก็คลุกเกล็ดขนมปังเสร็จเรียบร้อยนะคะ ปั้นเป็นก้อนแบบนี้เรียบร้อยนะคะ เราเดี๋ยวจะไปทอดกันค่ะ เดี๋ยวไปก็เตรียมกระทะนะคะ เตรียมน้ำมันนะคะ เราเตรียมน้ำมันนะคะ ก็ติดไฟค่ะ เดี๋ยวรอกระทะร้อนนะคะ ค่ะ ตอนนี้น้ำมันก็ร้อนแล้วนะคะ เราก็จะเอาโคโรเกะลงไปทอดนะคะ พอสีเหลืองได้ที่แบบนี้นะคะ เราก็จะ เอาเขามาพักไว้ก่อนนะคะ ใส่ถาดพักไว้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ โคโรเกะของกุ้งนะคะ ก้อนใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่านะคะ อันนี้เราทำกินเองนะคะ <laughs> ก็ทำก้อนใหญ่นิดนึงนะคะ ก็ราดซอสแล้วก็กินได้เลยค่ะ เดี๋ยวกุ้งก็จะไปกินข้าวเย็นแล้วนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ก็หวังว่าจะถูกอกถูกใจเพื่อนๆนะคะ ยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของกุ้งด้วยค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย มาตาเน่